ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะจ๊ะ ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปหวยฮานอยนะคะ แนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายของงวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะจ๊ะ สูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เนาะวันนี้ก็จะจุดธูปให้แค่ดอกเดียวเนาะ วันนี้สามารถ นำเลขธูปไปเสี่ยงดวงไปถึงลาวพัฒนาได้นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้งดขึ้นไลฟ์สดนะคะ โอเคนะคะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมอย่างมีสตินะจ๊ะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะพี่น้องนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะคนเราก็สามารถเจาะเข้าตรงๆเจาะเข้า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เนาะไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคจ้าเรามารับชมกันดีกว่านะว่าวันนี้ เมื่อวานน่ะเลขธูปเข้านะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ตรงเป๊ะเลยนะเห็นบ่นะวันนี้มาแล้วเลขเจ็ด มาแล้วลูกจ้า เลขธูปพี่ไข่มาแล้วจ้า มีอารมณ์ร้องเพลงอีกเนาะ ถ้าว่าเกิดว่าเอดมินนี่จะพูดภาษา เสียงในฟิล์มนี้ทุกท่านจะฟังรู้เรื่องไหมคะ ถ้าฟังรู้เรื่องกดหนึ่งด้วยนะคะ ตะเกโฮนะตะเกโฮ เกนเน็กซี่ หลักเกอช่วยเอ็ดนะคะหลักเกอช่วยเอ็ดภาษาฮกเกี้ยน จีนฮกเกี้ยนก็หลักเกอช่วยเอ็ดหลักเกอก็เดือนหกวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งเดือนหก ของคนจีนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่ะเรามารับชมกันดีกว่าว่า เอาตัวไหน สายสุขภาพไปเลยสองจ้ะสายสุขภาพไปสองเลยนะคะ ฟันให้สองหก เจาะให้ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ หกหนึ่ง เอสชอบ เอสชอบสองตัวนี้นะคะ สามตัวตัดเล่นไปเลย สามหกสอง ตัดเล่นเด้อชุดกันเอาไปสี่คู่กันไว้เผื่อ อย่าลืมปิ้นหัวลงเด้อพี่น้องเลขหกกับเลขเก้า อย่าลืมกลับหัวลงนะคำว่าปิ้นก็คือคำว่ากลับนั่นแหละ บางทีก็อาจจะใช้เสียงในฟิล์มเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้ลไปเลยสองสองตัวเดียว รอเลขจุดก่อนนะพี่น้องนะ วันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ โค้งสุดท้ายของวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะวันพุธที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะเน้นยี่สิบเก้านะคะอย่าลืมปิ้นหัวเอาเด้อ เลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สายสุขภาพวิ่งรูดสองตัวเดียวข้อล่อไปเลยนะพี่น้องนะ อย่าลืมกลับหัว อย่าลืมกลับหัวกลับให้ อย่าลืมกลับหัว อย่าลืมกลับหัวนะคะเลขทูบนะคะ ที่ขีดเส้นใต้คือเลขที่แอดมินชอบนะคะ อ่ะมาดูเลขทูบวันนี้กัน อ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเร็ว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 เลขทูบอย่าเยื่ออย่าอย่า อย่าโดนอย่านาน เอฟ ซี ไม่ชอบดูคลิปยาวๆ แต่ดูคลิปยาวๆนั้นคือแอดมินจะได้ เวลานะ แต่ถ้าคลิปสั้นๆ คนชอบดูแต่ เวลาไม่ได้เยอะ น่าจะเป็นเลขแปดเนาะ โอ้ยเจ็ดแปดพะนะ เอา ฟาดบึ้มเลยพี่น้องเจ็ดแปดเดี๋ยวไปลดเสียงพระเทศลงก่อนเนาะไม่รู้มันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เที่ยงนี้จะกินอาหารญี่ปุ่นนะพี่น้อง ต้มมาม่าให้ลูกก่อนทีวันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรกินแต่ละวันนี้ หัวจะปวดกับเมนูกับข้าว เจ็ดแปดนะคะพี่น้อง เอ้าก็สูตรเดียวกันกับแอดมินเขียนให้เมื่อกี้นะไม่ได้ลอกนะคะไม่ได้ลอก ไม่ได้ลอกนะคะ ไม่ได้ลอกการบ้านจากธูปนะเมื่อกี้เขียนไปก่อนแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เขียนไปก่อนที่เลขธูปข้างล่างตัวที่สองจะออกนะ เขียนไปก่อนเลยนะพี่น้องไม่ใช่ลอกเอาจากเลขธูปนะ ดูนะ แอดมินเขียนให้เจ็ดแปดแล้วนะแต่เลขธูปมันก็มาเจ็ดแปดจริงๆรอดูเลขข้างล่างว่า ตัวที่หนึ่ง แอดมินจะชอบนับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะพี่น้อง ซอจะชอบนับจากข้างล่างข้างล่างสุดอย่างเงี้ยขึ้นไปข้างบนจะถือเคล็ดอย่างเงี้ย จะไม่นับจากข้างบนลงมาข้างล่างเพราะว่าการเริ่มต้นเราก็ต้องปีนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนใช่ไหม มันไม่มีใครที่สามารถกระโดดขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วก็ค่อยๆปีนลงมาข้างล่าง เราต้องปีนจากข้างล่างค่อยๆปีนค่อยๆปีนค่อยๆไต่ค่อยๆคลานขึ้นไปข้างบนค่อยๆคลานขึ้นไป แอดมินจะนับจากข้างล่างไปนะคะพี่น้องแต่ใครจะตีลังกาลงมาก็ได้ แล้วเลขธูปตัวนี้คือจุดให้เมื่อวานคือวันที่ยี่สิบแปด หกเก้าศูนย์ก็เข้าศูนย์เก้าไงคะพี่น้อง เข้าศูนย์เก้านะคะเมื่อวาน แล้ววันนี้ ใครจะเอาไปเล่นอีกก็ได้เนาะจะกลับหัวหกเก้า เก้าหกหรือว่า หกหกเก้าเก้า เก้าศูนย์ก็ได้เนาะเมื่อวานมันมาศูนย์เก้า วันนี้มันอาจจะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้ หรือว่าเราจะเอาเลขเจ็ดศูนย์มาข้างๆกันอย่างนี้ก็ได้แปดเก้าก็ข้างกันเอา เออถ้านับเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนสูตรของแอดมินลงเลยนะคะพี่น้องแปดเก้าเก้าแปดพะนะเอามาสิตรงเป๊ะแต่ละพี่น้องค่ะ อีชั้นเขียนก่อนธูปจะออกนะคะ อีชั้นคิดก่อนธูปจะออกนะคะพี่น้องจ๋า รอดูอันที่สามจ้ะ ว่าจะเป็นตัวไหน แล้วประมาณบ่ายสามโมงหรือบ่ายบ่ายสี่โมงบ่ายสามโมงของไทย สามหรือสี่โมงของไทยสี่โมงหรือห้าโมงเย็นของไทยเนาะ แอดมินจะปล่อยคลิปลาวโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าฝากติดตามด้วยนะคะ คนเราทุกคนก็มีปัญหาแตกต่างกันไปเนาะ อย่าบอกว่าเป็นเลขห้า ห้าแปดเจ็ดพะนะ โอ้ ปานตาเห็นนะโหลดเด้อพี่น้อง ห้าแปดหก ห้าแปดหกห้าแปดเก้า โอเคนะคะ เรามาเขียนไว้ก่อนเนาะ เลขสุดนะ อย่ามัวอย่ามัว เลขสุดนะคะของวันนี้ก็จะเป็น เจ็ด แปดห้า เจ็ด แปดห้านะคะพี่น้อง ของเมื่อวาน ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หกหกนะคะพี่น้องนะ รับไว้พิจารณานะคะอันนี้ของวันนี้นะจ๊ะแอดมินจะนับไปเจ็ดแปด เอ้ยห้าแปดเจ็ดอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ เลขสูตรเขียนก่อนเลขธูปจะออกนะคะพี่น้องจ๋า เฮงๆรวยๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงรวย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 ค่ะสวัสดีค่ะ